สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำกันกินข้าวนำกันมื้อนี้เฮามีป่นปลา มีลวกผัก ทอดเนื้อแห้ง แล้วก็ส้มผักแบบกิมจิ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มามามากินข้าวนำกัน กินข้าวนำกัน หิวข้าวหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว มึงข้าวเหนียวงามงามพี่น้อง นอนโอ้ยสวยนี่นี่ค่ะ มามากินข้าวนำกัน กินข้าวนำกัน อีแม่ว่าปั้นข้าวคำใหญ่ๆ ลงไปเฮ็ดสวนว่างหัน อากาศข้างนอกหนาวหนาวพี่น้องตอนนี้ มาได้กินข้าวมาได้กินข้าว คั่นส้มผักหอมใส่ผักกะหล่ำแซ่บคัก มีแต่แนวแซ่บๆ ปลาเฮาป่นเป็นปลาย่าง เฮาได้ปลานิลมาจากตลาดเฮามาย่างไว้ พอป่นปลาย่างมันสิหอมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ส้มผักก็ส้มพอดีพอดี อันนี้คั้นแบบบ้านเฮาโบราณบ้านเฮา กะหล่ำใส่ต้นหอม ต้นหอมจากสวนเฮา อันนี้คั้นแบบกิมจิ แซ่บคือกันแซ่บคนละแบบ กินทั้งสองมือพี่น้อง ติบเขาใหญ่ เขาหมดติบคักๆมาเนี่ย ทอดเนื้อแห้ง มันบวกค่อยไม่ได้ แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเริ่มมากินข้าวนำกันมึงข้าวนำกัน